ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ มีของสวยงามเป็นผ้าไหมหลุดจำนำมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ คุณยายอยู่ในมือคุณยายแล้วค่ะ คุณยายจะหยิบยกให้ท่านดูได้ชมนะคะ ค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หมายเลขสิบสอง หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทราคาเป็นราคาหลุดจำนำนะคะ ค่ะ ราคาเบาๆค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ช่องทางน้ำไหลนะคะ ผืนเดียวคุ้มค่ามากค่ะ รับผืนเดียวคุ้มค่า มีหลายหลากหลายสีค่ะ คุ้มผืนเดียวคุ้มค่านะคะ ตัดชุดแสกยิ่งสวยนะคะ ช่องทางน้ำไหลสวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำค่ะ สลับลายสลับสีได้สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นช่องทางน้ำไหลผ้าสามตะกอค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์สามตะกอนะคะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยงามมากค่ะ คุณยายขอเก็บภาพไว้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ผืนนี้ก็สวยอีกนะคะ ค่ะ ท่านดูนะคะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนอ้าวคุณยายทำไมมีหลายหมายเลขสิบสองทั้งสอง อ่าไม่เป็นไรเนาะ มันคนละลายคนละสีเนาะ ค่ะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ หลายหลากหลายสไตล์หลายสีนะคะ สวยโดดเด่นทุกผืน นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ รับผืนเดียวคุ้มค่ามากค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ เป็นช่องทางน้ำไหล หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะเป็นราคาผ้าหลุดจำนำนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ ถ้าคุณยายมาได้นะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หลุดจำนำนะคะ ค่ะ โดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ โดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำผ้าสามตะกอนะคะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ ค่ะ รับผืนเดียวคุ้มค่ามีทุกลายทุกสีสลับลายได้สวยมามากค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำนะคะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายค่ะ แอดไลน์เข้าหาเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ ค่ะสลับลายสลับสีได้สวยงามมากนะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ค่ะเป็นวันนี้ได้ช่องทางน้ำไหลมาให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มีแต่คำว่าสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ หลุดจำนำค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ โดดเด่นทุกผืนหมายเลขเจ็ดนะคะ นะคะเป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะชอบผืนไหนมักผืนไหนสวยในตาของท่านผืนไหนนะคะทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายนะคะ ค่ะส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งทำลายค่ะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทจ้า ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทมีกระต่ายน้อยด้วยนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ กระต่ายชมจันทร์ค่ะ ทางน้ำไหลนะคะสวยงามมากค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ โดดเด่นมากค่ะมีกระต่ายน้อยด้วยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ ค่ะรับผืนเดียวคุ้มค่ามากค่ะ กระต่ายชมจันทร์ค่ะ โอ้คนมัดฉลาดมากค่ะเป็นกระต่ายชมจันทร์ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าราคาผ้าไหมหลุดจำนำ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทผ้าสามตะกอผ้าสวยสุรินทร์ค่ะวันนี้ได้ช่องทางน้ำไหลมาหยิบยกให้พี่น้องได้ดูนะคะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ โดดเด่นทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะคุณยายขอฝากคลิปละผืนค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ขอฝากคลิปละผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะเป็นสีเทานะคะเทามกค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอแม่บอรักผ้าไหมสามตะกอนะคะผ้าสวยสุรินทร์นะคะ ออกโทนสีเทาๆค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะหนึ่งพัน สี่ร้อยบาทค่ะ โดดเด่นทุกผืนนะคะงามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะช่องทางน้ำไหลค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลวันนี้ค่ะได้ช่องทางน้ำไหลสวยนะคะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ แม่บอลรักผ้าไหมหลุดจำนำนะคะในราคาหลุดจำนำ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมาได้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะราคา เบานะคะราคาอยู่ที่ราคาผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยงามมากค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะช่องทางน้ำไหลสลับลายสลับสีนะคะรับผืนเดียวคุ้มค่านะคะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทผ้าสามตะกอความยาวมาตรฐานสองเมตรสองคูณหนึ่งนะคะยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะลึกหนึ่งเมตร ค่ะเป็นราคาผ้าหลุดจำนำ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาเบาๆค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะตัวนี้หมายเลขสิบสามนะคะ ค่ะเป็นหมายเลขสิบสามค่ะ สลับลายสลับสีได้สวยงามมากค่ะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ